สวัสดีครับ ชาว Alien Workshop Mystery ทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปในห้วงเวลาที่ประวัติศาสตร์ถูกบิดเบือน ความจริงถูกฝังกลบ และความลับของมนุษย์ต่างดาวอาจจะซ่อนอยู่ใต้เงาของสงคราม Imagine ดูสิครับ กลางสมรภูมิรบอันดุเดือด ไม่ใช่แค่เสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้อง แต่เป็นเสียงกระซิบจากอดีตอันไกลโพ้น เสียงของเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินกว่ามนุษย์จะเข้าใจได้ ช่องของเรา Alien Workshop Mystery จะพาคุณไปสำรวจสิ่งก่อสร้าง สิ่งประดิษฐ์ การพบเจอมนุษย์ต่างดาว และทฤษฎีต่างๆ ที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วทุกมุมโลก โดยอ้างอิงจากเรื่องจริง และวันนี้เราจะเปิดเผยรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในซาราเยโว เมืองที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นจากสงคราม แต่ใครจะคิดว่าภายใต้ซากปรักหักพังนั้น อาจมีบางสิ่งที่มาจากดวงดาวอื่นซ่อนอยู่ สิ่งนั้นคืออะไร ใครคือผู้สร้าง และมันถูกพบเจอได้อย่างไร เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายของสงครามโลกครั้งที่สองครับ ย้อนกลับไปในปี 1943 ที่เมืองซาราเยโว ซึ่งในเวลานั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของยูโกสลาเวีย กำลังเผชิญหน้ากับการยึดครองอันโหดร้าย กองทหารยูโกสลาฟพยายามจะต้านทานการรุกรานจากกองกำลังฝ่ายอักษะ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดทุกวัน ทุกตารางนิ้วของผืนดินเต็มไปด้วยคาวเลือดและดินปืน วันหนึ่ง ระหว่างที่ทหารกลุ่มหนึ่งกำลังขุดสนามเพลาะ เพื่อเตรียมรับมือกับการโจมตี พวกเขาก็ได้พบกับบางสิ่งที่ไม่คาดคิด มันไม่ใช่กระดูกคนตาย ไม่ใช่อาวุธโบราณ แต่มันคือวัตถุโลหะขนาดใหญ่ที่ฝังลึกอยู่ใต้ดิน ทหารกลุ่มนั้นพยายามขุดมันขึ้นมาด้วยความทุลักทุเล มันมีรูปร่างประหลาดไม่เหมือนสิ่งของใด ๆ ที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อน มันมีพื้นผิวเรียบลื่น สะท้อนแสงจันทร์ยามค่ำคืน ราวกับมีชีวิต และที่สำคัญมันไม่ได้รับความเสียหายจากการระเบิดและแรงกระแทกใด ๆ เลย นี่คือจุดเริ่มต้นของปริศนาที่ซาราเยโว ข่าวการค้นพบนี้แพร่สะพัดอย่างรวดเร็ว แม้จะอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบอันดุเดือด หน่วยข่าวกรองของกองทัพยูโกสลาฟก็ได้รับทราบเรื่องนี้อย่างไม่รอช้า พวกเขาตระหนักดีว่าวัตถุชิ้นนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด และต้องเก็บเป็นความลับสูงสุด ด้วยเหตุนี้ วัตถุดังกล่าวจึงถูกเคลื่อนย้ายอย่างเร่งด่วน ไปยังห้องปฏิบัติการลับแห่งหนึ่งใจกลางเมืองซาราเยโว ที่นั่นมีนักวิทยาศาสตร์ผู้ชาญฉลาดแต่ลึกลับคนหนึ่ง นามว่าศาสตราจารย์ดราแกนเปโตรวิช รอคอยอยู่ ศาสตราจารย์เปโตรวิช ได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะด้านฟิสิกส์และโลหะวิทยา แต่ในขณะเดียวกันก็มีข่าวลือว่า เขามีความสนใจในเรื่องราวลี้ลับ และเทคโนโลยีนอกโลกอย่างมาก เมื่อเขาได้เห็นวัตถุชิ้นนี้เป็นครั้งแรก ดวงตาของเขาก็เบิกโพลงด้วยความตกตะลึง มันเป็นสิ่งที่เขาวาดฝันมาตลอดชีวิต หรืออาจจะเกินกว่านั้น เขาเริ่มทำการวิเคราะห์ทันที ภายใต้แสงไฟสลัวๆของห้องทดลองลับแห่งนั้น การค้นพบของเขาจะสั่นสะเทือนโลก ศาสตราจารย์เปโตรวิชใช้เวลาหลายวันหลายคืนในการศึกษาวัตถุประหลาดชิ้นนี้ เขาพบว่ามันทำจากโลหะผสมชนิดหนึ่งที่ไม่เป็นที่รู้จักบนโลกมนุษย์ มีน้ำหนักเบาอย่างเหลือเชื่อ แต่แข็งแกร่งกว่าเหล็กกล้าหลายร้อยเท่า ที่น่าทึ่งกว่านั้น คือบนพื้นผิวของวัตถุมีอักขระแปลกๆสลักอยู่ อักขระเหล่านั้นไม่ได้เป็นภาษาใดๆที่เขาเคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่ภาษาละติน กรีก หรือแม้แต่ภาษาโบราณใดๆ ที่นักภาษาศาสตร์รู้จัก แต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบจะหยุดหายใจ คือเมื่อเขาพยายามสแกนด้วยคลื่นความถี่สูง อักขระเหล่านั้นกลับเลื่อนแสงขึ้นมาอย่างช้าๆ ราวกับว่ามันมีชีวิต หรือถูกกระตุ้นด้วยพลังงานบางอย่าง ศาสตราจารย์เปโตรวิชเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องประดับ หรือวัตถุทางวัฒนธรรม แต่มันคือส่วนหนึ่งของเครื่องจักรกลที่ซับซ้อนอย่างมหาศาล และอักขระเหล่านั้นก็คือรหัสบางอย่าง รหัสที่สามารถปลดล็อกความรู้ที่ไม่เคยมีมาก่อนได้ ในขณะที่ศาสตราจารย์เพโตรวิชกำลังดำดิ่งสู่การถอดรหัสลับ เขาก็เริ่มเชื่อมโยงอักขระเหล่านั้นเข้ากับหลักการทางฟิสิกส์และคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อน และในที่สุดเขาก็เริ่มปะติดปะต่อความหมายได้บางส่วน สิ่งที่ปรากฏบนกระดาษร่างของเครื่องจักรกลที่ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์จากโลกนี้เลย มันเป็นเครื่องกำเนิดพลังงาน หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์สื่อสารข้ามมิติ ความตื่นเต้นผสมปนเปกับความหวาดกลัวเข้าครอบงำเขา เขาตระหนักดีว่าการค้นพบนี้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะจัดการได้โดยลำพัง แต่ก่อนที่เขาจะสามารถบอกใครได้ เสียงฝีเท้าดังมาจากโถงทางเดิน ประตูห้องปฏิบัติการถูกกระชากเปิดออกอย่างแรง กลุ่มทหารแต่งกายเต็มยศกรูกันเข้ามาในห้อง พวกเขาสั่งให้ศาสตราจารย์เพโตรวิชหยุดการวิจัยทันที และยึดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาค้นพบไปจนหมดสิ้น นี่คือจุดจบของความพยายามในการไขปริศนา หรือเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นของบทใหม่ที่ซับซ้อนยิ่งกว่า หลังจากเหตุการณ์นั้น ศาสตราจารย์เพโตรวิชถูกควบคุมตัวทันที และหายสาบสูญไปจากวงการวิทยาศาสตร์ ไม่มีใครรู้ว่าเขาถูกพาไปที่ไหน หรือเกิดอะไรขึ้นกับเขา แต่ข่าวลือยังคงเล็ดลอดออกมาว่า เขาถูกกักบริเวณ และถูกสอบสวนอย่างลับๆ โดยหน่วยงานที่เหนือกว่าระดับกองทัพ การสอบสวนดำเนินไปหลายปีภายใต้ความมืดมิดของสงครามเย็น รัฐบาลต้องการข้อมูลทั้งหมดที่ศาสตราจารย์เพโตรวิชค้นพบ แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามปกปิดการมีอยู่ของวัตถุประหลาดชิ้นนั้นอย่างสุดความสามารถ เพื่อป้องกันความตื่นตระหนกของสาธารณชน และที่สำคัญกว่านั้น คือเพื่อไม่ให้เทคโนโลยีจากต่างดาวนี้ตกไปอยู่ในมือของฝ่ายศัตรู ศาสตราจารย์เพโตรวิชถูกบีบให้เล่าทุกรายละเอียด แต่เขากลับเลือกที่จะเก็บงำข้อมูลบางอย่างไว้กับตัวข้อมูลที่สำคัญที่สุด ราวกับว่าเขารู้ว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งหายนะ หากถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด วัตถุประหลาดจากซาราเยโวถูกจัดประเภทเป็นความลับสุดยอด และถูกย้ายไปยังสถานที่เก็บรักษาลับแห่งหนึ่งภายใต้ภูเขาที่ห่างไกลความเจริญ มันถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลและพลังงานใดๆ ที่อาจออกมาจากมัน รัฐบาลพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อทำความเข้าใจเทคโนโลยีจากต่างดาวนี้ แต่ทุกครั้งที่นักวิทยาศาสตร์พยายามถอดรหัสหรือทดลองกับมัน ก็มักจะเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าลัดวงจร การทำงานผิดปกติของเครื่องจักร หรือแม้กระทั่งการปรากฏของเงาลึกลับในห้องทดลอง ราวกับว่าวัตถุชิ้นนี้มีเจตจำนงเป็นของตัวเอง และไม่ต้องการให้ใครเข้าถึงความลับของมันได้ง่ายๆ มันถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่ยังไม่ได้เปิดเผย หรืออาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ความก้าวหน้าของมนุษยชาติ แต่จนถึงทุกวันนี้มันก็ยังคงเป็นปริศนาที่ถูกขังอยู่ในความมืดมิด กาลเวลาผ่านไป ศาสตราจารย์เพโตรวิชถูกปล่อยตัวในที่สุดในวัยชรา เขาใช้ชีวิตที่เหลืออย่างโดดเดี่ยว เก็บงำความลับของการค้นพบอันยิ่งใหญ่นั้นไว้กับตัวเอง ไม่มีใครรู้ว่าเขากลับไปทำการวิจัยอะไรอีกหรือไม่ หรือเขาทิ้งร่องรอยของคำตอบไว้ที่ใดบ้าง แต่ในบันทึกส่วนตัวที่ถูกค้นพบหลังการเสียชีวิตของเขา มีข้อความหนึ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษ เขาเขียนไว้ว่า ชัยชนะที่แท้จริงคือการรู้ว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ ประโยคนี้ทำให้เกิดคำถามมากมาย ชัยชนะที่เขาพูดถึงคืออะไร การรู้ว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีจากต่างดาวนั้นหรือไม่ ดูเหมือนว่าแม้เขาจะถูกบังคับให้ละทิ้งการวิจัยไป แต่จิตใจของเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่กับปริศนาแห่งซาราเยโวนี้อยู่ตลอดเวลา ราวกับว่าเขายังคงหาคำตอบให้กับคำถามที่ใหญ่กว่านั้น คำถามเกี่ยวกับจุดกำเนิดของชีวิต และความหมายของจักรวาล เรื่องราวของซาราเยโออาจดูเหมือนจบลงไปแล้ว แต่ปริศนาแห่งมนุษย์ต่างดาวไม่ได้มีเพียงแค่นั้นครับ ใกล้กับซาราเยโอในบอสเนีย ยังมีสิ่งที่เรียกว่าพีระมิดบอสเนีย หรือพีระมิดวิสโก ซึ่งนักวิจัยบางคนเชื่อว่ามันคือสิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และไม่ได้ถูกสร้างโดยมนุษย์ในยุคโบราณ แต่เป็นสิ่งก่อสร้างที่มาจากอารยธรรมอื่น ผู้ที่สนับสนุนทฤษฎีนี้ อ้างว่าพีระมิดเหล่านี้มีการจัดวางตำแหน่งทางดาราศาสตร์ที่แม่นยำ และโครงสร้างภายในที่ซับซ้อนเกินกว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นจะทำได้ บางทียิ่งกว่านั้น การค้นพบวัตถุจากต่างดาวที่ซาราเยโอนั้น อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายสิ่งประดิษฐ์จากนอกโลกที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก เครือข่ายที่รอคอยการถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง มันอาจเป็นรหัสลับที่ถูกส่งมาให้มนุษย์ในรูปแบบต่างๆ เพื่อบอกใบ้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา การมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาว ปริศนาแห่งซาราเยโว การค้นพบวัตถุจากต่างดาวท่ามกลางสงครามเย็น เรื่องราวของศาสตราจารย์เปโตรวิชผู้พยายามไขรหัสลับ และการที่รัฐบาลพยายามปกปิดความจริง ทั้งหมดนี้ทิ้งคำถามไว้มากมายให้เราได้ขบคิด มนุษย์ต่างดาวเคยมาเยือนโลกของเราจริงหรือไม่ และพวกเขาได้ทิ้งร่องรอยแห่งอารยธรรมไว้ให้เราค้นพบเพื่ออะไร เพื่อให้เราเรียนรู้ หรือเพื่อเตือนเราถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต การสิ้นสุดของเรื่องราวในวันนี้ไม่ได้นำมาซึ่งคำตอบที่ชัดเจน แต่เป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้เราได้พิจารณาว่า โลกของเราไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเห็นภายนอกเสมอไป ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์ และรอคอยให้เราค้นพบ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Alien Workshop Mystery ของเรา เพื่อไม่พลาดทุกการค้นพบใหม่ๆ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่า คุณ